สวัสดีครับพี่น้องชาววงการแอร์ทุกท่านพบกับผมเดชาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ Protocol นะครับ ถ้าพูดถึง Protocol เนี่ยให้ทุกท่านนึกถึง ภาษาที่เราใช้สื่อสารกัน อย่างคนไทยก็มีภาษาไทยใช้ในการสื่อสารใช่ไหมครับ ถ้าเราพูดภาษาไทยกับคนเกาหลี คนเกาหลีก็คงจะฟังเราไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ ในขณะเดียวกันคนเกาหลีพูดภาษาเกาหลีกับเรา เราก็ไม่เข้าใจเขา นะครับ เครื่องจักรก็เหมือนกัน เขาก็จะมีภาษาเฉพาะใช้ของเขา อย่างระบบ Air Samsung เนี่ยเราก็มีภาษาเฉพาะใช้ นะครับ โดย Samsung จะแบ่งเป็น layer นะครับ layer ต่ำสุดเนี่ยก็คือlocal layer นะครับ สูงขึ้นมาก็จะเป็น set layer นะครับ สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็น control layer และสูงสุดก็จะเป็น Internet Layer นะครับอันนี้เรามาดู local layer นะครับ F3 F4 ให้นึกถึงรีโมทแบบมีสายนะครับ ต่อเข้ากับ fan coil ตัวนี้ สายสัญญาณที่ใช้ก็จะเป็น VTT 2 คอ นะครับ Protocol ที่ใช้ก็เป็น RS485 นะครับ เป็น Protocol พื้นฐาน นะครับ ถัดมาถ้าเป็น set layer เนี่ยให้เรานึกถึงคอยล์ร้อนนะครับที่เชื่อมต่อกับคอยล์เย็น นะครับ ตัวนี้สายสัญญาณที่ใช้ก็ยังเป็น VTT 2 คอเหมือนกัน นะครับ ส่วน Protocol นะครับ พื้นฐานที่ใช้ก็เป็น RS485 นะครับ layer นี้เนี่ยเรายังสามารถต่ออุปกรณ์ Central Control เช่น Touch Central Control เข้าไป ใน layer นี้ก็ได้นะครับ สำหรับ Control Layer เนี่ย จะเป็น layer ที่ ใช้ อุปกรณ์ Central Control ต่างๆ เชื่อมต่อ เช่น Touch Central Control แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็น Data Management เช่น DMS BACnet หรือว่า LonWorks นะครับ ตัวนี้เนี่ย สายสัญญาณที่ใช้ก็ยังเป็น VTT 2 core นะครับ ส่วน Protocol พื้นฐานก็ยังเป็น RS485 นะครับ พูดง่ายๆ อันนี้ layer นี้ run อยู่บน RS485 Protocol นะครับสำหรับ Internet Layer สูงสุดนะครับ อันนี้จะใช้สายสัญญาณที่เป็นสาย LAN นะครับ TCP/IP นะครับ Protocol ที่ใช้ก็คือเป็น TCP/IP Protocol นะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ Data Management พวก DMS 2.5 นะครับ BACnet LonWorks ได้เลยนะครับ โดยผ่าน LAN port นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเชื่อมต่อ อุปกรณ์นะครับ หรือระบบ Air Samsung เข้ากับ อุปกรณ์ของเจ้าอื่น นะครับ สามารถทำได้หรือไม่นะครับ ทำได้นะครับในบาง layer นะครับ ในบาง Protocol นะครับ อันนี้จะแบ่งเป็น layer เหมือนกันตั้งแต่ local control แล้วก็อินเทอร์เน็ต ที่เห็นประเภทที่เป็น NASA เนี่ยจริงๆ NASA เนี่ยย่อมาจากคำว่า New Architect System Air Conditioner นะครับ อันนี้เป็นเหมือนคำศัพท์ที่เรา คิดขึ้นมานะประดิษฐ์ขึ้นมาเอง นะครับ Protocol Samsung เนี่ยในส่วน ภายในของเราเนี่ยเราไล่มาตั้งแต่ PLC เลยนะครับ PLC Power Line Communication นะครับ Terminal F3 F4 นะครับอยู่ในส่วนของ Local Layer ตัวนี้ถ้าในส่วนของ Control Layer เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะมี RS485 กับ Modbus นะครับที่เรา ใช้กันอยู่ นะครับ ส่วนที่เป็น Internet Layer นะครับก็มี LonWorks XML แล้วก็ BACnet จะเห็นว่ามันจะมีสีดำกับสีแดงนะครับ สีดำนี่คือ เราเปิด อนุญาตให้อุปกรณ์ของเจ้าอื่นเข้ามา เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยเราไม่เปิดให้นะครับ ถ้าจะเข้ามาเชื่อมต่อต้องมีการขอ เปิด Protocol ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาเชื่อมต่อได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นlocal layer เนี่ย F3 F4 ตัวนี้เนี่ย อุปกรณ์ของเจ้าอื่นเนี่ยจะต้องมี Modbus Gateway นะครับ เพื่อที่จะเอามาเชื่อมต่อที่ Terminal F3 F4 โดยตรงเลยตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้อง เปิด Protocol ก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามา Control สั่งเปิดปิดแอร์เราได้ นะครับ ถ้าเป็น Control Layer นะครับ Modbus ตัวนี้นะเรามีอุปกรณ์ เชื่อมต่อพิเศษก็คือ Modbus Interface Module ตัวนี้ นะครับ ส่วนของ Third Party ก็ต้องมี Modbus Gateway เหมือนกันนะครับ ก็มาเชื่อมต่อที่ Terminal R1 R2 ตัวนี้ก็จะมาเชื่อมต่อที่ Terminal ที่อุปกรณ์ Interface Module ตัวนี้ นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ ในส่วนของ KNX แล้วก็ BACnet Gateway ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องอย่าง KNX Gateway เนี่ยก็เชื่อมต่อที่ Terminal R1 R2 ได้เลย นะครับ ส่วน BACnet Gateway อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือจะต้องมาเชื่อมต่อที่อุปกรณ์ เสริมก็คือ Interface Module นะ MIM N01 ก่อนนะครับ ถึงจะเชื่อมต่อได้นะส่วน ERV เนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อกับเจ้าอื่นได้ นะครับสำหรับ Internet Layer ตัวนี้นะครับ BACnet โอเคมีอยู่แล้วผ่านก็คือ DMS BACnet Gateway LonWorks ก็เหมือนกันก็คือ LonWorks DMS Gateway ส่วนถ้าเป็น DMS เนี่ยซึ่งเราใช้ XML Protocol ตัวนี้ก็ต้อง ขอเปิดก่อน นะครับพอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ access เข้ามาผ่าน อุปกรณ์ DMS 2.5 ได้เลย นะครับ สรุปก็มีประมาณนี้สำหรับในเรื่องของ Protocol ในระบบแอร์ Samsung DVM ของเรา ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ